ตอนนี้เราก็มาเที่ยวตรงพระราชวังบางปะอินนะครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปเที่ยววัดฝั่งโน้นนะฮะโดยการที่เราจะต้องขึ้นกระเช้า แล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาขึ้นกระเช้าไปเที่ยววัดฝั่งโน้นนะครับซึ่งเป็นเกาะกลางน้ำ ซึ่งที่โน่นก็จะมีสถาปัตยกรรมต่างๆตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นกระเช้าไป นะฮะข้ามไปเกาะกันนะครับ ยุบยับยุบยับออต้อง
นี่
ปิดรั้ว
เบาเบาเหล็กเบา
อันนี้ลูกครึ่ง <laughs> หน้าเหมือนลูกครึ่งเลย
อันนี้ ครึ่งปทุมครึ่งอยุธยาครับ
ผมแดงด้วย ถึงแล้วนะครับ เบรกนุ่มๆโยกๆ <laughs> รู้สึกนุ่มๆโยกๆนะโชคอัพจะนิ่มไปหน่อย รู้สึกโยบๆนะนี่ฮะด้านหลัง ว้าวสูงอยู่นะฮะ นะครับเราก็ข้ามมาฝั่งวัดนิเวศธรรมประวัตินั่นเองนะครับฝั่งไหนเขาเดินกันฝั่งไหนอ๋อลงทางนี้นะครับ <laughs> วันนี้ก็จะมีร้านกาแฟใช่ไหมฮะ
ร้านไฟเปิดใหม่
เป็นร้านกาแฟเปิดใหม่โอเค นี่นะครับอย่างที่บอกนะฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่น้ำ ฮะอยุธยาอันนั้นคือพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะอยู่กลางน้ำเลยนะครับ เราจะไปฝั่งซ้ายมือก่อนละกันเนาะนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปวัดฝั่งขวามือ นะฮะ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่ศูนย์การเรียนรู้พิพิธภัณฑ์มีชีวิตนะครับรักบางปะอิน ด้านในก็จะมีประภาคารเกาะบ้านเลน นะฝั่งซ้ายที่มาถึงนะครับก็จะมีร้านกาแฟที่เปิดอยู่นะครับ ผู้คนก็จะมาเที่ยวกันนะครับมาร้านกาแฟ
เอกได้แล้วเหรอ
นี่นะครับ รักบางปะอินคาเฟ่นะครับ จริงๆที่นี่ก็เหมือนสวนสาธารณะ
ใช่เมื่อก่อนเป็นสวนสาธารณะ
ตอนเย็นนะเขามาออกกำลังกายวิ่งกัน
แต่นี่เขาเพิ่งทำใหม่
ครับ
หลังนั้นนะบานาบิ๊ก นั่นน่ะบ้านหลังนั้น
เขาไปเที่ยวนู่นน่ะ
นี่หลังนี้เอ้ยเฟรมมันนี่ตกน้ำ
คล้ายๆกับ โอ้
นี่ดูวิวนี่ดูวิวนี่แล้ว
สวนหย่อมเนี่ยสวยมากเลย ว้าวฟินมากเลยนะครับดูบรรยากาศร้านกาแฟนะวันนี้คนเยอะนะครับตรงกับวันอาทิตย์พอดีมาทำงานที่ศาลาประชาคมข้างๆนะครับงานแต่ง ก็เลยแวะมาเที่ยวนะครับ ตรงนี้อยู่ริมแม่น้ำนะครับเนี่ยร้านกาแฟที่บอก นะ สวยงามมากนะครับ นี่ครับ บรรยากาศฟิน มีเรือท่องเที่ยวด้วยนะครับเนี่ยนะฮะ นั่งชมเรือ นี่นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าร้านกาแฟนะครับตรงนี้ก็มีสถานที่ให้ เราได้พักผ่อนหย่อนใจนะครับได้นั่ง กินลมชมวิวได้นั่งอาบแดดนะฮะ <laughs> ก็จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นที่พักผ่อนได้เยอะเลยเพราะว่าสามารถอยู่ได้จนถึง6 โมงเย็นนะครับได้จนถึง6 โมงเย็น นะ อย่างที่บอกนะครับเขาก็ทำสถานที่ตรงนี้เป็นเหมือน สวนสุขภาพหรือสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับเป็นลานอเนกประสงค์ประมาณนี้นะครับอันนี้คือฝั่งซ้ายหลังจากที่เราข้ามกระเช้ามานะฮะ นี่นะครับด้านล่างก็มีพื้นที่นะฮะที่เราสามารถจะลงไปเดินเล่นนะครับ ติดกับริมแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินวนรอบนะครับ เนี่ยก็จะมาสุดเกาะฝั่งซ้าย นี่ นะที่บอกนะครับว่าพอดีมาทำงานแต่งนะครับมาเป็นพิธีกรงานแต่งที่นี่ ที่ศาลาประชาคมฝั่งนู้นนั่นเองนะครับเมื่อเช้าเห็นแล้วเลยอยากมาเที่ยวนะฮะพอเสร็จงานก็เลยถือโอกาสแวะมาเที่ยวกัน นะครับเนี่ยนะครับที่บอก ด้านริมตรงศาลาประชาคมของเขานะครับของอำเภอ นะก็จะมีพื้นที่ที่เราให้เราสามารถเดินทะลุ ไปขึ้นกระเช้าทางด้านนู้นนะครับที่เมื่อสักครู่นี้ขึ้นมานะครับเนี่ยเกาะจะเป็นอย่างนี้ นะครับอ่ะโอเค นี่คือ หอประภาคารนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูฝั่งที่เป็นวัดด้านนู้นกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างที่บอกนะครับว่าฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่เป็นวัดนะครับวัดนิเวศธรรมประวัติ นะฝั่งนี้ก็ ไม่มีถนนเข้ามานะครับนะไม่มีถนนนะ มีแต่ท่าน้ำแล้วก็ใช้กระเช้าในการสัญจรข้ามไปข้ามมานะครับจริงๆกระเช้าก็จะมีอยู่2ชุดนะครับชุดละ2เครื่อง2กระเช้า นะแต่ฝั่งนี้พอดีว่าช่วงนี้เหมือนจะชำรุดนะครับก็เลยต้องไปขึ้นฝั่ง นู้นนะครับนะก็ไม่ช้านะครับข้ามไปข้ามมานะครับในนี้ก็จะมีเฉพาะรถกอล์ฟนะครับที่ ใช้ในการสัญจรนะครับที่เอาไว้บริการ รู้สึกว่าจะเป็นเนนใช่ไหมขับรถกอล์ฟ <laughs> เพราะในนี้ก็จะมี วัดนะครับแล้วก็มีสถาปัตยกรรมเก่าๆของรัชกาลที่ 5 อย่างที่บอกนะครับแล้วก็ยังมีรู้สึกว่าจะมีโรงเรียนของสามเณร นะครับ เน้นแนะนำให้สักนิดนึงสิครับว่าถ้าเกิดคนที่มาเที่ยวครับการที่เข้ามาเที่ยวเนี่ยเดินเที่ยว ยังไงหรือแบบไหนเพราะว่าในนี้ก็คือเขาจะปิดไว้ใช่ไหม
อันนี้เป็นเขตสังฆาวาสครับโยม ส่วนมากจะไปตรงที่พระอุโบสถเลย แล้วก็เดินชมย้อนมา
ครับ
ด้านหลังพระอุโบสถก็จะมีพระหอนาฬิกาแดด
ครับ
แล้วก็หลังนาฬิกาแดดก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ แต่ว่าวันนี้น่าจะไม่เปิด
อ๋อ
ใช่ เพราะว่าเณรที่เฝ้าน่าจะไม่อยู่ครับ แล้วก็ หลังพิพิธภัณฑ์ก็จะเป็นอัฐิของ เจ้าพระคุณประหลัดเสงี่ยมแม่นมของในหลวงรัชกาลที่ 5
ครับ
หลังพระอัฐิก็จะเป็นตำหนักสมเด็จพระบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
ครับ
ท่านบวชที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม แล้วก็มาจำพรรษาอยู่ที่วัดนิเวศนี้
อืม
ใช่โยม แล้วก็หลังตำหนักสมเด็จก็จะเป็น หอตาลปัตรที่รวบรวมตาลปัตรในแต่ละยุคแต่ละสมัยไว้
ครับ
แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นหอพระไตรปิฎกของในสมัยของในหลวงรัชกาลที่ 5 แล้วก็อันนี้จะเป็นกุฏิเจ้าวาดส่วนมากสถานที่ในวัดนี้จะเป็นสถานที่สำคัญจะอยู่แถวกลางๆวัด
อ๋อ ครับ
โดยล้อมรอบนี่ก็จะเป็นกุฏิโดยส่วนมาก
อ๋อแสดงว่าก็คือเนี่ยห้องที่เราเห็นต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นพวกห้องของพระ
ใช่ใช่
กุฏิพระ
ถ้าเป็นกุฏิแถวขวางด้านเนี้ยเขาเรียกว่ากุฏิแถวขวางแต่ก่อนจะเป็น
ครับ
พวกข้าราชบริพารที่มา คอยเฝ้าดูแลความ
ดูแล
สมเด็จพระบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
อ่า ครับ
กุฏิแค่นี้เขาเรียกว่ากุฏิแถวขวางหลังกุฏิแถวขวางก็จะเป็นโรงครัวเก่าของวัดนี้ แต่ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นโรงครัวด้านทางด้านนอกรั้วกำแพงแก้ว
อ๋อเลยออกไปทางด้านโน้น
ใช่ทางด้านนู้นจะเป็นพื้นที่ถมขึ้นมาใหม่ไปประมาณ11ไร่กว่าๆ
ถม11ไร่
ใช่ ถมไปใน
เป็นอะไรนะโรงครัวเหรอครับตรงนั้น
แม่น้ำ ใช่โรงครัวใหม่
โรงครัวใหม่ซึ่งทางนี้ก็เปิดให้ไปเที่ยวชมเหมือนกันไหมหรือว่า
ใช่ อันนี้ปิดครับเป็นโรงของฉันรวม
อ๋อปิดอ๋อเป็นโรงครัวของฉันรวมที่นี่คือของวัด
ใช่ ที่เปิดให้ชมตอนนี้ก็จะมีพระอุโบสถจะเป็นกระจกแก้ว
อืม ก็คือจะอ
จากประเทศสเปนใช่
ยู่ทางด้านนู้น
ใช่วันนี้จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบโกธิกทั้งหมด
ครับ
ใช่สังเกตง่ายๆก็คือประตูหน้าต่างรูปทรงโค้งแหลมเป็นด้านจั่ว
อ่า ครับ
สังเกตง่าย
อืมอ๋อที่เขาบอกว่าโบสถ์ใช่ไหมฮะ
ๆใช่เป็นพระอุโบสถ
ตรงนู้นที่เรียกว่าเป็นพระอุโบสถ
ใช่เป็นวัดพระรามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร
ครับคือเป็น
ก็เป็นวัดของในหลวงรัชกาลที่5ทรงสถาปนาขึ้นในปีพุทธศักราช
ครับ
2419 เออ2421แต่ว่าเริ่มก่อสร้างทำการตั้งแต่ปีพุทธศักราช
ครับ
2419
อืมก็คือจริงๆ
ใช้เวลาก่อสร้างทำการ2ปี22วันโยม
เป็นโบสถ์ของศาสนาพุทธ
ใช่ด้านในเป็นของพุทธแต่ว่าสถาปัตยกรรมเป็นของแนวออก
ครับ คริสต์
ใช่ทางยุโรปนิดนึงใช่
อ๋อโอเคนึกว่าเป็นโบสถ์คริสต์อย่างเดียวเลยนะฮะจริงๆก็คือเป็นโบสถ์ของศาสนาพุทธเนี่ยแหละนะครับเพียง
ใช่ ใช่พระอุโบสถ
พระอุโบสถครับ
ต้องเรียกว่าพระอุโบสถเป็นวัดพระรามหลวง
เพียงแต่ว่าเป็นสถาปัตยกรรมแนวยุโรป
ใช่
นะครับก็คือแนะนำว่าถ้าเกิดมาปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดจะเที่ยวชมเกี่ยวกับพวกพิพิธภัณฑ์ตรงนี้ก็ให้ไปทางด้
ใช่ด้านในไปอีกต้องเดินใช่
านขวาในนู่นสุดนู่นเลยแล้วก็เที่ยวไล่ออกมานะครับ
ใช่ ใช่ถ้าโยมอยากรู้ทราบประวัติก็นั่งรถกอล์ฟได้มีเณรที่อธิบาย
อ๋อที่มีรถกอล์ฟวิ่ง
ใช่ ใช่ใช่เป็นรถบริการของทางวัด
ครับ
ใช่
ก็จะมีการแนะนำไปด้วย
ใช่ใช่
อ๋อ โอ้เยี่ยมมากโอเคโอเคขอบคุณเนนมากนะครับ นะครับก็ได้ทราบรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ มาเจาะรายละเอียดอะไรลึกซึ้งมากนะครับก็มาแล้วก็เลยแวะมาเที่ยวแล้วก็เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย รู้สึกชอบจังเลยนะครับอยู่ริมแม่น้ำแล้วก็เป็นเกาะกลางแม่น้ำนะครับที่ นะไม่มีถนนเข้ามานะครับ ด้านโน้นก็เป็น ริมแม่น้ำนะครับ ร่มเย็นดีฮะนั่นนะครับที่เราเห็นนะครับเป็นพระอุโบสถ ที่อาจจะแปลกตา จากวัดทั่วๆไปนะครับ ชมพู่พวง อันนี้ไม่ใช่ชมพู่ที่กินได้นะเป็นคล้ายๆดอกไม้ ชมพู่พวง อันนี้ก็สาเกพวง <laughs> ต้นสาเกนะ ทางด้านซ้ายนี้ก็จะมีที่กราบสักการะนะครับ เป็นศาลาโถงนะครับ ทางด้านทิศตะวันตก เดี๋ยวเราจะไปด้านนู้นก่อนแล้วเราจะกลับเข้ามาเข้าที่พระอุโบสถนี้นะครับ เดินต่อแล้วกัน <laughs> เพราะว่าค่อนข้าง กว้างนะครับบอกได้เลยนะว่าค่อนข้างกว้างจริงๆแล้วคือที่บอกนะครับที่มีรถกอล์ฟนะฮะ วิ่งอยู่ในนี้นะครับก็จะเป็นรถกอล์ฟ ของ การบริการนะครับพาชมนะครับใครที่มาไม่อยากเดินก็จะมีรถกอล์ฟซึ่งมีสามเณรเนี่ยเป็นคนพาชมพร้อมทั้งอธิบายนะครับในพื้นที่ต่างๆได้ดีกว่านะครับอันนี้ก็ถือว่ามาเที่ยวแบบ ดูไปถามไปนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นโรงเรียน พระปริยัติธรรมนะครับ เป็นโรงเรียนสามเณรนะครับ เนี่ยนะครับยังเข้าไปด้านนู้นนะครับนะซึ่งเป็นส่วนของโรงเรียนเนี่ย อีกไกลเลยนะครับเนาะ น่าจะดูแค่นี้ก่อนละกัน <laughs> นะครับ ร่มรื่นฮะนี่ต้นไม้ร่มรื่น ที่สำคัญนะครับที่มองกลับไปด้านนู้นนะครับที่เราจะเห็นพระอุโบสถ หลังนี้สวยมากนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่นู่นนะครับแล้วก็เข้าไปชมด้านในกันนะครับว่าความงดงามเป็นอย่างไรบ้าง ไปกันครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าในนี้สวยมากนะครับ ต้องมาเที่ยวนะสำคัญเลย ส่วน ด้านข้างของพระอุโบสถนี้นะครับ ก็จะมีนี่นะครับ เสด็จพ่อร5นะครับ กราบสักการะเสร็จแล้วนะครับ ก็ใครจะทำบุญก็ตามศรัทธาเลย ที่นี่มีอิ่มท้อง
ค่ะ
อิ่มบุญและอิ่มทาน
จ้า
ก็คือใครจะทานที่นี่มีไอติมตักไว้บริการด้วยนะครับ
กินได้นะคะกินค่ะ
วันนี้ขายดีไหมครับ
ไม่ดีค่ะ
<laughs> วันนี้ขายไม่ค่อยดีใช่ไหมฮะ
ฝนมันตกค่ะ
ทำไม อ๋อฝนมันตกเลยขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ถ้าฝนไม่ตกขายดี
ฝนไม่ตกนี่แดดร้อนๆนี่หมดแน่ๆเลยถังนี้นะ
แน่นอน
นี่นะครับ ไอติมตักโบราณ
พระทำเองนะคะ
พระทำเองด้วยโอ้โห
ค่ะ
เยี่ยมเลยนะครับ
พระท่านเป็นคนทำเอง
เดี๋ยวเรามา ชิมไอติมกันนะครับ ได้มาแล้วนะครับ1ถ้วย บอกได้เลยว่าอร่อย <laughs> ไอติมนะครับ ถ้าเกิดแดดร้อนๆนี่ใช้ได้เลยนะครับ แล้วแต่ศรัทธานะครับ ใครที่มากราบสักการะก็มีไอติม ซึ่ง พระที่นี่เป็นคนทำเองด้วยนะครับ ก็อร่อยนะครับ ไม่หวานมากนะ จะซื้อแก้วละบาทหรือแก้วละ100ก็แล้วแต่ศรัทธาเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเดินกลับออกมาแล้วนะครับ วันหน้ามีโอกาสก็อาจจะมาเที่ยวใหม่นะครับ ที่นี่ สวยงาม ถ้ามีเวลานี่เดิน ได้นานเลยนะครับ ที่นี่ร่มรื่น และมี สถาปัตยกรรมที่บอกนะครับ ให้เราดูแบบ ต่างๆเนี่ยแปลกตา ที่สำคัญคือ ความยาวนานของเรื่องราวของสถานที่ที่นี่นั่นเองนะครับ นี่นะครับ ที่นี่ก็จะมี รถอยู่ประมาณสัก <laughs> ไม่กี่คันนะครับ ที่นับได้นะครับ อันนี้ก็เป็น รถกอล์ฟนะครับ EVT นะครับที่สามเณรท่านจะพาเรา เยี่ยมชมนะครับที่นี่ก็ เปิดทุกวันไหมครับเณรครับ
ทุกวัน
ที่นี่เปิดทุกวันนะครับก็ใครมาก็มาเที่ยวได้เลยทุกวันเปิด8 โมงปิด
ปิด6 โมงเย็นครับ
อ๋อปิด6 โมงเย็น
ถ้าเกิดโยมออกไม่ทันก็จะมีกระเช้าเก่าตัวนู้นให้ครับ
อ๋อนึกว่าใครออกไม่ทันก็ให้ว่ายน้ำข้ามไปนะ <laughs> โอเคนะครับใครมาก็สามารถที่จะมาแล้วก็ขึ้นรถกอล์ฟนี้นะครับให้เณรพาชมรอบๆพร้อมทั้งอธิบายให้เราฟังด้วยนะครับก็ไม่เมื่อยนะครับ รอบวัดเลยนะครับ นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะกลับ ไปฝั่งแล้วนะครับก็ ต้องขึ้นกระเช้ากลับ ตอนนี้ก็คนมารอ ค่อนข้างเยอะนะครับสองฝั่งนะครับ นะครับ
อ้าวเยี่ยม
ก <laughs> ลับเหมือนกัน
กันกับ
<laughs> กลับพร้อมกัน เชิญเลยครับ ละครับเดี๋ยวเราจะ กลับไปฝั่งโน้นกันแล้วนะครับ ถึงแล้ว
โอ้ยเบรก เบรกอยู่ที่โยก
<laughs> เบรกค่อนข้างโยกหน่อย
ครับ
โอเค ไปแล้วก็ถึงฝั่งด้านนี้กันแล้วนะครับ แล้วก็กลับนะครับฝั่งด้านนี้ที่บอกคืออยู่ทางด้านโน้นเป็นพระราชวังบางปะอินนะครับ ซึ่งพระราชวังบางปะอินก็ เนื้อที่กว้างนะครับวันนี้ก็ยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปเที่ยวนะมาเที่ยวที่วัดฝั่งนู้นก่อนนะครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะครับ